ชีวประวัติ พระฐานสโม หลวงปู่ชอบ ตอน หัวใจตกหล่ม ผู้บันทึกเรียนถามองค์ท่านหลวงปู่ชอบ ในชีวิตบวชของพ่อแม่ครูอาจารย์ มีบ้างไหมที่คิดอยากจะสึก พ่อแม่ครูอาจารย์ท่านบอก เรื่องคิดอยากจะสึก เรานับไม่ได้ว่ามีกี่ครั้งกันแน่ที่ตนเองคิดในเรื่องนี้ ท่านบอก ส่วนมาก เรื่องสึกของพระเณรเราเกิดจากกามคุณเป็นเรื่องหลัก เรื่องอื่นๆนั้นเป็นเรื่องรองลงมา ท่านว่ามีครั้งหนึ่งที่เราคิดอยากจะสึก เพราะไปชอบผู้หญิงคนหนึ่ง ผู้หญิงที่เราชอบเป็นคนอำเภอหล่มเก่า จังหวัดเพชรบูรณ์ องค์ท่านเล่าเรื่องนี้ให้พระลูกเณรหลานฟังว่า ตอนเราบวชได้5 พรรษา มาเที่ยววิเวกทางเพชรบูรณ์ครั้งแรก เราพบผู้หญิงคนนี้ที่บ้านหินหาว อำเภอหล่มเก่า วันนั้นหลังตักอาหารใส่บาตร กำลังจะให้พรโยม พอมองคนมาวัดในวันนั้น สายตาเราสบกับสายตานางนี้ พอสบตากับเขาแล้ว เหมือนมีอะไรพุ่งเข้ามาชนหัวใจ องค์ท่านมารู้ทีหลังตอนอยู่ถ้ำนายม เกิดจากบุพเพสันนิวาส ภพชาติคู่ครองที่เคยปรารถนาร่วมกันมา พอได้สติ เรานึกอายโยมที่มาวัดในวันนั้น ตั้งแต่นั้นมาไม่รู้เป็นอะไร ใจเป็นวิววิววอดวอดคึดฮอดเขา พอรู้ว่าใจตนเอง เอ็นเอียงไปทางชอบผู้หญิงคนนี้แล้ว เราก็ทำความเพียรสู้เพื่อจะเอาชนะกิเลส ความคึดฮอดตัวนี้ให้ได้ แรกแรกความเพียรมันก็สู้กับจิตใจของตนเองได้อยู่ดอก พอเพลาเบาความเพียรลง ใจมันก็สำออย ขยันปรุงแต่ง เอาวิมานเชือกผูกคอ ปอผูกศอก ตีนใส่ปลอก เราเคยคิดปรุงแต่งเรื่องสึกข้ามวันข้ามคืน ก็เคยเป็นมาแล้ว คำบริกรรมภาวนาพุทโธที่ตนเองเคยฝึกฝนอบรมมา ไม่รู้ว่าล้มหายตายไปจากใจของตนเองตั้งแต่เมื่อไหร่ พอเผลอสติเมื่อไหร่ ใจมันก็เปลี่ยนจากพุทโธมาเป็นพุททองแทนที่ จนเรารู้สึกรำคาญใจ สัจจะที่ตนเองตั้งไว้จะบวชจนตาย ข้างฝ่ายมารก็ชวนให้สึก ข้างฝ่ายธรรมบอก ถ้าสึกออกมาครองเรือนมันเป็นทุกข์ ความคิดเราตอนนั้นเป็นสองฝักสองฝ่าย ฝ่ายกิเลสก็ยุยงให้ครองเรือน ฝ่ายธรรมก็บอกให้ไปจากนี้ ตอนนั้นเรามีความคิดว่าเหตุเกิดที่ใดก็ต้องแก้ที่นั่น จึงปักหลักสู้กับใจของตนเองอย่างเต็มที่ โดยอาศัยความเพียรที่ตนเองเคยฝึกฝนอบรมมาเป็นเครื่องมือ เราทำความเพียร อดนอน ผ่อนอาหาร เดินจงกรมภาวนา สู้กับจิตใจของตนเอง วันยันรุ่ง พอร่างกายเหนื่อยล้าจากการอดนอนผ่อนอาหาร จิตใจที่เคยคิดปรุงแต่งในเรื่องนี้ก็อ่อนแรงตามไปด้วย ตอนนั้นเหมือนว่าตนเองจะหักหานด่านนี้ไปได้ พอกลับมาจะเรียนอาหาร อาการจิตที่ปรุงแต่งในกามคุณ มันก็กำเริบเสื่อมสารขึ้นมา เราจึงรู้ว่า กามกับกายมันไปด้วยกันที่ความสมบูรณ์ของธาตุขันธ์ เราจึงเร่งความเพียร อดนอนผ่อนอาหารแรมเดือน จนร่างกายทนต่อการเคี่ยวเข็นไม่ไหว คืนหนึ่งที่บ้านหินห่าว พ่อแม่ครูอาจารย์ชอบท่านอธิษฐานจิตว่า หากข้าพเจ้ามีบุญวาสนาที่จะรู้เห็นธรรมในชาตินี้ ขอให้ข้าพเจ้าพบอุบายที่จะแก้ไขจิตของตนเอง ให้พ้นจากเรื่องนี้ไปได้ หากข้าพเจ้าไม่มีบุญวาสนาที่จะรู้เห็นเป็นธรรมในชาตินี้แล้ว ขอให้ข้าพเจ้าหมดหนทางที่จะแก้ไขในปัญหาเรื่องนี้ ข้าพเจ้าจะขอลาสิกขาออกไปครองเรือน ท่านบอก พออธิษฐานจิตแล้วเรานั่งภาวนาทบทวนถึงสาเหตุที่เกิดขึ้นในจิตใจของตนเอง จนมาเจอตัวความคิดที่พาจิตคิดปรุงแต่งไปตามอารมณ์ของกิเลส เพราะความคิดนี้แหละที่มันเป็นสะพานเชื่อมกิเลสในใจของตนเองให้แผลงฤทธิ์ได้อย่างสะดวกโยธิน เหตุเกิดที่ใจมันต้องแก้ที่ใจ เมื่อพิจารณาเห็นต้นสายปลายเหตุของเรื่องแล้ว เราตัดสินใจออกจากบ้านหินหาวในคืนนั้น มันเป็นอุบายวิธีเดียวที่จะช่วยแก้ไขจิตใจของตนเองได้ในเบื้องต้น หลังออกจากบ้านหินหาวไปไม่ถึงเดือน เราก็ตัดใจลงปลงใจวางเรื่องนี้ได้ที่ถ้ำนายง องค์ท่านหลวงปู่ชอบ เราตัดสินใจถูกแล้วที่หนีไปในคืนนั้น ถ้ายังอยู่ที่นั่นอีก ป่านนี้เราได้เป็นทิดชอบเขยไทยหลงไปแล้ว พระเณรเราอยู่ที่ไหนก็ตาม ถ้าเกิดมีใจไปรักผู้หญิงขึ้นมา เมื่อมีสติระลึกได้เวลาใด ก็ให้รีบหนีจากที่นั่นทันที อย่ารีรอ นึกได้กลางวันก็ให้หนีไปกลางวัน นึกได้กลางคืนก็ให้หนีไปกลางคืน ให้ออกจากที่นั่นไปก่อน แล้วค่อยไปแก้จิตแก้ใจของตนเองที่อื่น ถ้าบ่หนีแล้ว รับรองเลยว่าได้เป็นเขยเขาแน่นอน พ่อแม่ครูอาจารย์เล่าเรื่องท่านเคยคิดรักผู้หญิงคนหนึ่ง สมัยที่ท่านเป็นพระหนุ่มเพื่อสอนลูกศิษย์ เนื่องจากครูบาจำเนียรพระอุปถาก ลูกศิษย์รุ่นสุดท้ายมาขอลาสิก พ่อแม่ครูอาจารย์จึงยกเรื่องนี้ขององค์ท่านขึ้นมาสอนพระลูกเณรหลานเพื่อเป็นอุทาหรณ์